วู้ฮู้วันนี้แพลิงจะต้องทำ teleport สีฟ้าให้ได้เลย เก็บตังค์เอา teleport สีฟ้าให้แพลิงด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า teleport สีแดงเนี่ยเรามีแล้วใช่ไหมแต่ว่า teleport สีฟ้าเรายังไม่มีเลยเกตว่าเราควรที่จะมี teleport สีฟ้าอยู่นะ
นั่นแหละนั่นแหละเป็นสิ่งที่แพลิงอยากได้ เกตมาทำอะไรไหมมันมืดมืด
อ่ะเดี๋ยวเกตเหมือนว่าเกตจะเจอ แตงโมนะคะแตงโมหรือทุเรียนอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เดี๋ยวไหนเราลองลอยขึ้นไปดูนิดนึงก่อน
นั่นนะดิเกสอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยกันก่อนคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเพื่ออะไรอยากมีอยากมีอ่ะ
ได้เดี๋ยว part นี้ทำให้แต่ขออนุญาตเก็บของก่อนไม่ได้หรือไงล่ะ
กัดได้เก็บของเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
โอ้โหโดนเก็บไปหมดแล้วนะคะโดนหมดเกลี้ยงเลยนะ <laughs> เมื่อกี้กำลังจะขับเฮลิคอปเตอร์นะคะมาเก็บอีตรงนี้นะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเราก็มาทำอีตัว teleport สีฟ้ากันดีกว่านะคะ
ยังไม่ได้สวัสดีน้องๆเลยอะเกดอะ
จริงด้วยสวัสดีนะคะทุกคนวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ teleport กันค่ะเย้อยู่กันใน part ที่45แล้วนะ
เย้ แพงตื่นเต้นแพงตื่นเต้น
ไปหาอย่างอื่นกันก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่มีแล้วอันนี้โดนขโมยไปแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเกตหาของให้ได้เยอะๆก่อนเลยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้ออีตัวทำ teleport สีฟ้ากันนะคะ อันนี้เนี่ยโดนขโมยไปอย่างรวดเร็ว
น้ำตาจะไหลเลยเกดอยากมี
พี่ลี เกตก็อยากมีใครๆก็อยากมีนะเอาจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นมะละกอนะคะ
ปาปายาใช่ไหมล่ะเงอมาแล้วอยากมี
ใครก็อยากมี ฉันก็อยากมีนะพี่ลิง งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปตามหาก่อนนะคะถ้าเจอต้นไม้แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันจ้า คือเมื่อกี้นะคะพอฝนตกปุ๊บเค้กก็รีบกลับบ้านนะกลับบ้านด่วนมากด่วนมากแล้วก็มาเอารถนะคะเพื่อที่จะมาเก็บแตงโมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าคนต้องไปเยอะแล้วแน่เลยเพราะตอนที่เราเอาเฮลิคอปเตอร์กลับมาเนี่ยโหยนานมากมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะโอ้ยตายแล้วจะทันไหมเนี่ยเกขอให้ทันด้วยเถิดดูซิว่ามีคนมาเยอะหรือยังนะคะนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะเจอคนเต็มเลยเต็มเลย
แพรบอกเลยว่าแกต้องทำให้ได้นะท้องฟ้ามัน ก็มืดนิดนึงอะแต่ว่าต้องทำให้ได้นะทำให้ได้นะ
ฮึดเอ้ยอันนี้มี2อันฮึบ โอเคได้แล้วได้อันนึงก็ยังดีเย้วู้ฮู้อย่างน้อยนะคะเราก็เก็บให้เต็มรถหรือว่าเก็บจนกว่าฝนจะหยุดตกนั่นเองนะคะยังไงก็ต้องทำให้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวเราดูสถานการณ์นิดนึงแล้วเราก็กระโดดดึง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 รอเอาอันไหนมาก่อนก็เก็บอันนั้นฮึบ
ช่วยด้วยเจ้าไปริงล้นด้วยนะแกต้องทำให้ได้รู้เปล่า
อุ้ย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 นี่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 มาแล้วอึบนี่เก็บเลยฟึบ โอเค พอมีคนปุ๊บนะคะ เราก็เหมือนจะต้องแข่งกันนะ โอ้ทำไมคนนี้เขาก็ได้เหมือนกันน่ะ โอ้ คืออะไรอ่ะทำไมเขาได้อ่ะทำไมเขาได้อีก เอ๋ หรือว่าตัวเขาอาจจะแบบ delay นะ สามารถเก็บพร้อมกันได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า งอ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะคะงึบมาได้แล้ว
เย้เก็บ อ่ะเก็บเก็บอ่ะเก็บเก็บอ่ะเย้ ว้าวว้าวเย้เย้ว้าวว้าวเย้เย้
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปเก็บก่อนนะคะ ดูซิว่าเกจะเก็บได้เต็มรถไหมนะ เต็มรถไหมนะ โอ้โห ฝนอยู่ตกนะคะ แล้วก็เก็บได้ 240 ได้ประมาณ 6 ลูก โอเค ก็ยังดี <laughs> มีรถมาใหม่ด้วย 1 คันนะคะ แต่พอเขามาถึงปุ๊บเนี่ย ฝนหยุดเลย โห เขามาช้าเกินไป เขามาช้าเกินไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ตั้ง 6 อันนะคะ ไป แล้วเดี๋ยวเอาไปคอมไบแล้วก็เอาไปขายกันดีกว่าค่ะ แล้วก็น่าจะได้เงินมาอีกค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านเรานะคะ ว่าเราจะติด teleport สีฟ้าเนี่ย เอาไว้ที่ตรงไหน แล้วก็ น่าจะได้ที่ดีๆอยู่แหละมั้ง เพราะว่าจากที่เกสังเกตเดี๋ยวเกอยากเอาไว้บนสุดไปเลยก็ยังดี อุ้ยนี่ไม่ใช่บ้านเราเนี่ย อุ้ยขอโทษ ขอโทษ <laughs> ทำไมเขาขับช้าอย่างนี้เนี่ย <laughs> ขอแซงหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไป combine เลยค่ะ มา combine เสร็จแล้ว โอ้โห พระอาทิตย์ตก สวยงาม พระอาทิตย์ตกสวยมาก พระอาทิตย์ตกสวยมากจริง อันนี้บ้านของเราเนาะ ฮึบ pick up fruit ฟึบ โอเค ฮึบ ไป แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันว่าเราจะเอาวางไว้ประมาณตรงช่วงไหนแล้วกันนะคะ สีฟ้า I counted watermelon ฟึบฟึบได้ 240 มา ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 290 แล้ว ไป เราขับรถกลับไปที่บ้านเรากันดีกว่านะ บ้านของเรา อุ้ย เกชอบมานั่งข้างๆคนขับไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โอเค ฮึด อุ้ยขอโทษ โอ้โห เขาได้แตงโมเยอะมากเลยอ่ะ <gasps> เขาคนคันนี้นะคะ เขาอยู่มาก่อนเรา อุยตะ เขาอยู่มาก่อนเรานานพอสมควรเลย เขาก็เลยเก็บได้เยอะไง เราก็เลยเก็บได้น้อยไง นี่ อันนี้นะคะ คือเป็น teleport สีแดงที่ตอนแรกเนี่ยเราซื้อเอาไว้นะคะ เอาไว้ชั้น1ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราก็ควรที่จะมี teleport ฝั่งนี้ด้วยใช่ไหม เพราะว่าฝั่งนู้นมันก็มีแล้วนี่นะใช่ปะ อ่ะได้ได้งั้นเดี๋ยวทำ teleport ฝั่งนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยว เราจะเอาขึ้นมันไปไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูนิดนึงนะคะ ฮึบ ขึ้นไปให้บน ขึ้นไปให้บน ขึ้นไปให้บนเลย ขึ้นไปให้บนสุดนะจ๊ะ อันนี้เป็นจุดของ teleport สีแดง เราก็งั้นเราเอาตรง teleport สีฟ้ามาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน ห้องขนม ว้าห้องขนม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ ประมาณนี้จะได้แบบเป็นแดงกับฟ้านะคะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปหาตังกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยมาติดตั้ง teleport เพื่อความ สวยงามแล้วก็เราจะได้มีตังค่อนข้างที่จะเยอะด้วยไปงั้นเราไปหาตังกันเลยขับเฮลิคอปเตอร์ไปต่อคือไปตามล่าหาผลไม้แบบที่มันเก็บยากๆนะจะเก็บยากๆก็เดี๋ยวก็น่าจะมีแหละ ฮึดอ่ะไปเลย เฮ้ยเกดมองเห็นอะไรอีกแล้วตรงนั้นไม่รู้ว่าโดนเก็บไปหรือยังเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเราจะโดนแบบครั้งที่แล้วไหมเนี่ย อันนี้เราขึ้นสูงเกินไปนะคะเราต้องลงมานิดนึงไม่รู้ว่าตื่นเต้นเลยเนี่ยขอให้ยังไม่โดนเก็บไปเถอะได้โปรดนะ please โอ๊ยต่ำไปต่ำไปต่ำไปนี่โอเค เดี๋ยวนะคะชึบ ชึบชึบชึบ โดนยังว้ายยังไม่โดนยังไม่โดนโหยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเก็บได้แล้วจ้า เมื่อกี้มะละกอนะอันนี้ทุเรียนนะคะก็นี่แหละส่วนมากมันก็จะอยู่ประมาณส่วนประมาณช่วงประมาณนี้นะคะจากที่พี่เกดได้เคยเล่นมาหลายๆรอบนะคะมันก็จะอยู่ช่วงประมาณบนเขาประมาณข้างๆอีต้นเยอะๆนะคะก็ต้องกะทางให้กันดีๆหน่อยนี่เราเพิ่ง เสียไป60ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาเพิ่มเติมกว่านี้อีกดีกว่าไม่งั้น รถเฮลิคอปเตอร์เรายังไม่เต็มนะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่เห็นอีที่ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นส่วนของต้นไม้เยอะๆก็เบี่ยงมาทางนี้นิดนึงก็จะเจอละไม่ได้ยากมากอะนะ
เย้ เราได้ทุเรียนหนาม
เดี๋ยวทุเรียนหนามอะไรเล่าแตงโม
บ้าเหรอโอ้ยผิดทั้งคู่ ทุเรียนหนามไปอะไรก็ไม่รู้อ่ะบ้าบอเกต
เขาก็เล่นมุกกันกับพี่ลิงบ้างอะไรเล็กน้อยอะนะ
โถ่เอ้ยไม่โอเคไม่โอเค
ได้ เดี๋ยวนะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามล่าหาต้นอะไรเพิ่มเติมอีกดีกว่านะคะ มันก็มืดมืดแล้วด้วยนะมืดแล้วด้วยนะยิ่งมองยากด้วยไปหากัน ในเมื่อนะคะมันไม่มีอะไรให้เราเก็บแล้วเราก็จะมาเก็บกล้วยยักษ์กันเถอะ
กล้วยยักษ์เหรอ
ใช่กล้วยยักษ์นะคะฮึบดูสิว่าอุยตายแล้วนี่ไงเจอแล้วจ้า
เจอแล้ว
อึบแล้วก็ขึ้นโอ้โหแต่ว่าการที่เราจะเก็บเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเพราะว่าเราจะต้องจอดเฮลิคอปเตอร์ของเราให้มันพอเหมาะพอดีพอเหมาะพอเหมาะพอเจาะทันทีเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย โอเคเกดว่าเกดมาใกล้แล้วนะดูซิว่าเก็บได้เปล่าขนาดนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ได้เถอะโอ้โหมาอยู่ที่หัวเลยทำไมถึงเก็บอ๋อได้แล้วโอเค <laughs> เพราะว่าถ้ามันมาอยู่ที่หัวขนาดนี้แล้วมันยังไม่ได้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะจ๊ะ นี่เก็บเลย pick up food ฟรึบโอ้โห มันมาอยู่ขนาดนี้แล้วนะคะ ถ้าเก็บไม่ได้นี่แย่มาก แย่มาก อ่ะ ดูสิ จะได้ไหม ใกล้ขนาดนี้ ใกล้แบบใกล้ ใกล้นะ อ่ะ โอเค เก็บให้หมดเลย เราต้องสังเกตที่น้ำหนักด้วย อย่าให้มันเกิน ฮึบ ชืบฟืด อ่ะ โอ้โห นี่ก็ใกล้อีกแล้ว ดูซิจะได้ไหม น่ะ ได้ โอเค ว้ายร่วง <laughs> มีความร่วงอ่ะ มีความร่วงเฮลิคอปเตอร์นิดหน่อย นั่นร่วงอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยลงไปเก็บ ยังไงแล้วก็ยังดึงมันลงมาได้แล้วนะ ลงไปเก็บกัน ฮึบ ลงไปเก็บกัน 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 โอเค เดี๋ยวขอกระโดดลงไปนะคะ แล้วก็เก็บเลย โอเค
มาเลยมาเลยขอเก็บขอเก็บอึบอึบอึบ
แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ย 160 แล้ว ได้อีกแค่1ละมั้ง ได้อีกสัก1แล้วกัน โอเค เก็บ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็180 แล้ว ได้อีกสัก1อันแล้วกันเนาะ1อันปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราไป combine กัน banana pick ฟึบ pick
เก็บได้ไหม
โอ้โห นี่มันใกล้มากเลยนะ เก็บดิ เก็บ เก็บ ได้ไหม โอ้โอเค ได้แล้ว ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าร้าน combine เลยจ้า ไปเลย มาเรามา combine ทีละอันกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ย combine กล้วยอยู่นะคะ กล้วยยักษ์ กล้วยยักษ์ large banana อ่ะ แล้วก็ทุเรียน combine ฟึบ โอ้โห ทุเรียนนี่แหละ เราจะได้ตังค์เยอะ แล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดบ้านเรากันเลยดีกว่านะจ๊ะ ฮึด ปัง pick up โอเค ไป แล้วก็โยนใส่ลงไปในนั้น ฮึบ มา แล้วก็เก็บทุเรียน ทุเรียน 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 วู้ฮู้ ไป
ขอขายหน่อยครับขอขายหน่อยครับนาย
เอาละ เท่าไหร่ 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 โอเค I counted นะคะ ทุเรียน 4 หูลูกละ 80 นะ บานาน่า 20 เด้อจ้ะ ฮึบ โอ้โห 460 เลยจ้า วู้ฮู้ ไปเรากลับบ้านของเรากัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตั้ง teleport สีฟ้านะคะ teleport สีฟ้าสุดแสนสวยงามอลังการของเรากันเลย โอเค ตอนนี้นะคะ เกก็เก็บเฮลิคอปเตอร์อะไรของเกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน teleport สีฟ้า
สีฟ้า
แล้วก็ดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ที่ N หรือเปล่า เดี๋ยวดูซิ หรือว่า ฟัน อยู่ที่ฟันจริงๆด้วยค่ะ นี่ teleport สีฟ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ในเกมมีโกอยู่ 3,400 ใช่ไหม เราก็ต้องบวก แล้วก็ซื้อ 5,000G เลยค่ะ กด get now ฟึบนะคะ เราก็กด buy now ฟึบ purchasing นะคะ กำลังจ่ายเงิน เรียบร้อย ตอนนี้ในเกมมี 8,000 แล้ว เพราะฉะนั้นซื้อ 2 อันได้แบบสบายๆเลยจ้า อ่ะ กด buy ฟึบ 1 กด buy ฟึบ 2 เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรง มันจะขวางอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ ตรงนี้ละมั้ง ชึบ อ่ะ ตรงนี้ละกัน เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 ดูสิ ดูสิ สีฟ้าจะหน้าตาเป็นเยี่ยงไร คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับสีแดงอยู่นะ แต่ว่าแค่เป็นเวอร์ชันblue blue red and blue คงจะเหมือนกันละมั้งคะ ดูสิ เห็นไหม มันค่อยๆต่อเติมแล้วนะ เป็นโค้งๆนะ เรามี2อัน เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปติดทางด้านบนอีกอันหนึ่งนะจ๊ะ วู้ฮู้ สวยงามมาก นี่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา teleport เหมือนว่าจะยังไม่ได้เนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีอีกอันหนึ่ง เราต้องซื้อ2อัน <laughs> กากจริงเลยอ่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ นี้เป็นเครื่องบังคับเหมือนของสีแดงเลยนะ แต่เป็นเวอร์ชั่นสีน้ำเงิน ดูสิ เสร็จยัง เสร็จยัง ฮึบ อึบ อึบ โอ้โห ติดตั้งนานเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็พื้น ฟืบ เสร็จแล้ว มันยังไม่ให้เรา teleport เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างอีกอันหนึ่ง อารมณ์แบบนั้น โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสร้างอีกอันหนึ่งกันเลยจ้า นี่เราต้องขึ้นมา ขึ้นมา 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 ดูสิ ขึ้นมา ฮึบ จะสร้างไว้บนนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ งั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น อึบ อุ๊ยแต่ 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 ฮึบ แล้วก็ขึ้นทางนี้ โอเค เรียบร้อย ขึ้นทางนี้ ชึบ ทำไมเราถึงได้มีทางเดินลัดพิเศษตลอดเลยล่ะเนี่ย เอานั่น เห็นไหม อุ๊ยแต่ พี่เกดนี่จะมีรูพิเศษให้กับตัวเองตลอดนะจ๊ะ อืด โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนั้น อันนั้นสร้างไว้ตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้สร้างไว้ตรงนั้น เอาประมาณนี้ละกัน แล้วก็กด เพจ ได้ไหม มันจะยาวเกินไปหรือเปล่า แล้วก็เอามาทางนี้ โอเค ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ ก็เดี๋ยวรอมันสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ เรากลับมาลอง teleport วับไปวับมาเล่นกันดีกว่านะ โอ้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา อุ้ยตายแล้ว งั้นเดี๋ยวเราล่วงมาขนาดนี้เนี่ย เราก็ต้องขออนุญาตไป teleport ขึ้นไปทางด้านบนอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ นี่ ฮึบ มา เรามาดูกันดีกว่าว่า เราเข้าไปปุ๊บเราจะเป็นยังไง โอ้โห วู้ฮู้ <laughs> มันก็เก๋ๆนะ ข้างหนึ่งสีน้ำเงินนะจ๊ะ ข้างหนึ่งสีแดง ชอบชอบชอบ สวยมากเลยอะ โอ๊ย ตายแล้ว มันสมดุล มันมีความสมดุลนะ อ๋อ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เก๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เก๊ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิง อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วย และเดี๋ยววันนี้พี่ลิงไปแล้ว เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพ่อลิงว่าอยากให้เกสซื้อบอลลูนฟ้า
เดี๋ยวมัน มันก็คืออะไรนะ คล้ายๆกับพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่หรอ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันโอเคอะ part เนี้ยเกสสร้างอี teleport ฟ้าแล้วไง part หน้าต้องตามใจพ่อลองได้
เอาเหรอ โอเคได้ งั้นเดี๋ยวลอง teleport แดงดู ฟึบ ฟึบ โป๊ะ มาแล้วงออย่างเท่เลย ได้งั้นเดี๋ยว part หน้านะคะเกตตามใจพี่ลิงสร้างบอลลูนฟ้าละกัน
เย้ขอบคุณมากเลยดีใจมากเลยว้าว ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องแนะนำเลย